นะครับสวัสดีผมพีกุ้งเองนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Secret Level 5 และ 6 ของด่าน Dark Age นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Secret Level 5 นะครับผมจำเป็นจะต้องเคลียร์ด่าน 3-6 หรือ 3-6x บนด่าน Dark Age ซึ่งพืชรางวัลก็คือ Cold Snapdragon นั่นเองนะครับโดยเงื่อนไขง่ายๆของด่านนี้คือจบเกมใน 8 นาทีนั่นเองโดยการเล่นด่านนี้เนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ซอมบี้ให้เร็วที่สุดเพื่อจะให้process การมาของซอมบี้เนี่ยให้มาเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคุณลองดูที่มุมซ้ายล่างนะครับมันจะมีหลุมศพปริศนาอยู่ซึ่งเจ้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับขีดเวลานะครับคอยบอกนะฮะทันทีที่เริ่มเกมเนี่ยมันจะมีขีดสีแดงเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมาจนชนหลุมซอมบี้นะครับถ้าชนหลุมซอมบี้ได้เนี่ยมันจะทำให้ซอมบี้เนี่ยผุดออกมาแล้วก็กินเรานะครับผมคือยังไงเราแพ้แน่นอนมันเป็นการกำหนดเส้นตายตรงนี้นี่เองโดย key หลักของผมก็คือผมจะใช้ Torchwood ผสมกับ repeater นะครับอัด damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะแล้วก็ใช้ Sunflower แทน Sunshroom นะครับอันนี้แล้วแต่คนละกันเนาะโดยปกติแล้ว process จะขยับทันทีนะครับเมื่อคุณจัดการซอมบี้ตัวแรกที่ออกมาได้นะเพราะฉะนั้นแล้วผมเลยอัด Prushroom เคลียร์ซอมบี้ตัวแรกให้เร็วที่สุดนะครับแล้วจากนั้นน่ะก็เริ่มบิวแสงมานะครับซึ่งภายในเกมเนี่ยไม่มีตัวจับเวลาอื่นเลยนะครับผมนะมีแค่ขีดสีแดงที่จะเข้ามาตรงหลุมศพเท่านั้นนะแต่เดี๋ยวในวิดีโอผมจะใส่เวลาไว้ให้แล้วกันนะครับว่าเวลามันฉิวเฉียดมากแค่ไหนนะครับผมส่วนตอนเล่นจริงผมใช้วิธีการจับเวลาจากโทรศัพท์เอานะครับผม โอเคมาครับ ค่อยๆบิวแสงมานะครับแล้วก็ยิ่งเคลียร์หลุมศพแสงได้จะยิ่งดีเพราะจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นโอเคมาแล้วครับคราวนี้ repeater คุณจะต้องคิดนิดนึงนะครับว่าคุณจะวาง2แถวหรือ3แถวนะครับผมอันนี้ผมวางแถว3เพราะว่ากันทั่วเนาะซึ่งมันจะปา Imp มาแถว3นะมันก็จะมากิน sunflower ก่อนนะโอเคแล้วก็ผมก็ค่อยๆวาง repeater แถวหลังสุดไปนะครับและหลังจากที่ได้แสงพอแล้วเนี่ยก็ค่อยขยับไปด้านหน้าเอาละกันนะบอกเลยว่ากว่าจะเป็นวิดีโอนี้นี่ถือว่านานมากนะครับว่าผมนั่งเคลียร์ไอ้ด่านนี้เนี่ยแหละคือไอ้ขีดแดงด้านล่างเนี่ยต่อให้คุณจัดการซอมบี้หมดอะถ้าเกิดคุณไม่รีบเก็บของและเคลียร์ด่านเนี่ยมันก็ยังทำให้ซอมบี้ออกมาแล้วกินเราแพ้อยู่ดีนะครับผมนะคือผมเคยเกือบชนะแล้วแต่ก็มาแพ้ตรงนี้เนี่ยแค่นิดเดียวนะครับซึ่งบอกเลยว่าหัวเสียเลยนะครับ อันเนี้ยในข้อแนะนำของผมนะผมคิดว่าถ้าเกิดเราใช้ Sunshroom ที่เลเวลสูงกว่านี้มันอาจจะทำให้ได้แสงเยอะกว่านี้นะครับผมนะอันนี้ผมใช้ Sunflower ไงก็เลยอาจจะช้าอะไรแบบนี้นะครับ โอเคมาจะ flag หนึ่งแล้วตอนนี้เราถือว่าเราได้ repeater ครบทุกแถวแล้วนะครับผม แล้วเดี๋ยวจะเริ่มวาง Torchwood แล้ว โอเค วางอันนี้ก่อนแล้วกัน เสริม damage ไป2แถวนะครับแล้วอย่างนั้นถ้าเป็นไปได้ก็เดี๋ยวค่อยๆขยับมาเอานะครับผมโอเคมาแล้วครับ flag หนึ่งเต็มตัวได้เลยมาฮะเต็มตัวให้พร้อมตอนนี้หลักๆเราคือบิวแสงแล้วก็รอ Torchwood นะครับผมนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังอย่าให้ Sunflower หมดด้วยนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันคือถ้า Sunflower โดนกินหมดแสงหมดคือแพ้เลยนะครับคุณทำใจได้เลยนะแล้วก็หลังจากนี้จะมีการทั่วมาแถว2นะครับก็วาง Torchwood แถว2ไว้นะครับผม อย่าถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะผมเล่นมาแล้วนะผมเล่นมาหลาย take มากกว่ามันจะถึงอันนี้เนี่ย ไม่กอด โอเค wizard เยอะนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร มาแล้วการทั่วเริ่มมาแล้ว โอเค แสงมาครับ เคลียร์ไป โอเค wizard เคลียร์ wizard เสกโอเค ข้อดีคือพืชที่โดนเสกเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบ potato mine อะไรอย่างงี้นะพอกลับมามันจะโตพอดีนะครับเดี๋ยวนี้วาง torchwood เพิ่มไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันโดนเสกเป็นแกะอยู่ซึ่งจุดนี้เนี่ยคุณจะต้องใช้ Puff Shroom เนี่ยคอยช่วยนะครับผมนะคอยยื้อให้มันโดน damage เรื่อยๆให้เยอะที่สุดนะครับผมนะ อ่ะรอมันตีปุ๊บแล้วก็วางนะครับ ตีอ่ะวางปุ๊บโอเคแล้วก็วาง repeater เพิ่มนะครับ มาวางกันได้กันนะครับโอเค โชะ ยังไงเล่า ได้ครับไม่เป็นไรต้นเดียวได้อยู่โอเค damage เยอะอยู่ ขุดออกเปลี่ยนเลยเอ้ยกันก่อน จริงๆอ่ะถ้าเกิดเปลี่ยนอย่างอื่นนอกจาก Spore Shroom ก็คงได้นะฮะ เปลี่ยนเป็นพวก Spring Bean เลยอะไรเงี้ยน่าจะพอได้อยู่นะครับ โอเค เอ้ย เร็วมีอะไรยื้อเดี๋ยวมันจะตายแล้วครับไอ้การทั่วจะตายแล้วใกล้ตายแล้ว ตาย no โอเคมันตายก่อนโอ้ใจหายแวบ เกือบแล้ว โอเคครับโอเคมา ตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะครับ โอเค ไอ้ขีดสีแดงนี่ใกล้อยู่อันนี้คือต่อให้ผมบอกวิธีไปเนี่ยคือมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับว่า process มันจะมาเร็วคุณเคลียร์เร็วแค่ไหนอะไรอย่างงี้ด้วยนะคือต่อให้ดูไกด์ไปเนี่ยคือถ้าเกิดทำไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มา เอาเว้ย ระเบิดไปตาย ยังไงเรียบร้อยครับผมสวยงามมากโอเค มา วางไปเลย torchwood เยี่ยมครับเยี่ยมตอนนี้ดีมากดีมาก มา โอ้ย โอเควางไปครับ damage อัดได้อัดไป เคลียร์เลยเคลียร์ให้เยอะที่สุดเคลียร์เร็วยิ่งเร็วยิ่งดีนะครับ เอาละจุดนี้เป็นจุดบีบคั้นหัวใจมากนะกำลังจะขึ้น flag 2แล้วแล้วตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ4นาทีนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะตอนนี้นะ เอาเว้ย โอเคอันนี้วางเพิ่มมาเลยนะครับหลักๆตอนนี้คือเพิ่ม damage อย่างเดียวแล้วนะครับ วางไอ้ potato mine วางไอ้ Puff Shroom ให้แบบเยอะๆเลยนะครับผมนะอย่าลืมคอยวาง Puff Shroom ไว้หน้าๆด้วยนะครับเพื่อกัน wizard เสกนะ ถ้า wizard ไปเสกตัว torchwood หรือเสกอย่างอื่นนี่คืออาจจะเจ๊งได้นะครับผมต้องระวังด้วยโอเควาง torchwood ครบแล้วทีนี้ damage ถือว่าจัดจ้านแล้วนะครับผม เอาเว้ย แล้วตอนนี้ก็คือบิวแสงแล้วนะครับผมวางเยอะๆแล้วก็ค่อยวาง repeater เพิ่มนะครับผมนะวันนี้ผมวางเพิ่มแล้ว แถว4นี้น่าจะรอดเพราะว่ามีระเบิดอยู่นะครับแป๊บเดียวมันน่าจะตายแล้ว ไอ้การกันทั่วตัวนี้นะครับ โอเค low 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 มากครับใกล้ตายแล้ว ยังไง สวยครับเรียบร้อย วางเลย วางเพิ่มนะฮะ คือถือว่าเป็นด่านที่เอาเรื่องมากนะฮะ คือ กำหนดทั้งเวลากำหนดทั้ง strategy ในการเล่นนะครับ คือต้องอัด damage เยอะๆจริงๆนะ ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ มา อันนี้เก็บแสงมาแล้วนะครับ สะสมแสงเดียวนะครับ แล้วค่อยไปอัดช่วงสุดท้ายเอา มา เนี่ยผมค่อยๆขยับ sunflower แล้วนะครับผมนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวาง repeater 3แถวแทนนะครับ เพื่อให้ damage ออกมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ โอเค การทั่วมาแถว3นะครับ ไม่เป็นไรเรามี potato mine อยู่นะครับ damage ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ เอาละครับ จะ flag สุดท้ายแล้ว โอเค สวยมาก หลังจากนี้จะมีการทั่วเยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เตรียมตัวนะครับผม3แถวนี่ถือว่าฉิวเฉียดพอดีนะครับ เอาเว้ย มา โอ้ wizard เสกเอาเสกเอาเมามันเลย โอเค phase 2แล้วครับการทั่ว เอาละครับ เยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากตอนนี้ โอเคใกล้แล้วครับ เอาเว้ย เรียบร้อยครับการทั่วตาย โอเค เทียบตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีเท่านั้นนะ เอาเว้ย บีบคั้นหัวใจสุดโอเค flag สุดท้ายครับ เอาเว้ย โอเค รีบเคลียร์ซอมบี้ เคลียร์ตรงนี้ได้คือชนะแล้วครับผม มาอัดเลย damage จัดไป โอเคกันทั่วนะครับ แถวอื่นถ้าไม่มีกันทั่วคือชิวๆแล้วนะครับ โอเค อันนี้ข้างล่างเยอะ มีแค่แถวบนกับแถวล่างนะครับ อัด damage ไปเลย ไม่ต้องห่วงครับ เอาเว้ย เวลา กระชั้นชิดว่าครับตอนนี้ โอเคข้างล่าง phase 2แล้ว ข้างบนใกล้ตายแล้ว โดน ไป เอาให้ตายนิดเดียว ยื้อไว้ โอ้ข้างบนมี wizard เฮ้ย อีกนิดเดียวครับ ไม่ถึง20วิแล้ว เร็วเข้า เอ้ย เรียบร้อย โอ้โห เกือบแล้ว เร็วเร็วเข้าขึ้นมาเร็ว เก็บเร็ว โอ้ เกือบไปแล้วเนี่ยดูเวลามันจะขยับอยู่เลยเนี่ย Secret Level 6 จะปลดล็อกเมื่อคุณเล่นด่าน 4-1 หรือ 4-1x ในด่าน Pirate Sea ซึ่งจะได้ Sweet Potato มาเป็นรางวัลนั่นเองนะครับผม โดยเงื่อนไขของด่านนี้คือปกป้องพืชใกล้สูญพันธุ์นะครับผม มันจะเป็น Spore Shroom tier 3นะครับ อยู่หลังสุดเลย โดยสิ่งที่ยากที่สุดของด่านนี้คือการที่เราต้องจัดการกับซอมบี้หลายประเภทมากๆนะครับผม คุณอาจจะไม่เห็นในช่วงเริ่มต้นนะ แต่มันจะมี King Zombie นะครับ จะมี Jester ด้วย แล้วก็จะมี Dragon Imp อีกตัวหนึ่งที่สำคัญคือจะมีตัวล่องหนมาด้วย ตัวล่องหนเนี่ยคือมันจะเดินผ่านทุกอย่างไปได้นะครับผมนะ แต่ว่าพืชทุกตัวเนี่ยก็ยังสามารถตีตัวนี้ได้อยู่ ซึ่งผมใช้ Bonk Choy แล้วก็ Cold Snapdragon เนี่ยช่วยโจมตีแทนเพราะว่า Jester จะไม่สามารถต้านได้นะครับผมนะ ซึ่งเจ้า Spore Shroom tier 3เนี่ยตีช้ามากนะครับ มากแบบมากๆนะครับผมนะ แต่ว่าแลกกับ damage ที่แรงมากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราใช้มันเนี่ยในการยื้อช่วงต้นเกมได้อยู่นะครับ โดยเป้าหมายในช่วงแรกของเราก็คือวาง Cold Snapdragon ตัวแรกให้ได้นะครับผมโอเคตอนนี้ก็บิวไปให้เยอะที่สุดจะเป็นไปได้ครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ไปขุดออกได้โอเค Jester มาแล้ว ซึ่ง Jester เนี่ยถ้าเกิดมัน freeze อยู่มันจะไม่รับผลของการสะท้อนนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้มัน freeze ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ช่วงต้นถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามให้ Spore Shroom เนี่ยตัวใหม่เกิดขึ้นเยอะๆนะครับผมยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับเรียกได้ว่าด่านนี้เป็นด่านที่นัวนะครับผมใช้คำนี้ได้เลยแล้วกันคือโคตรนัวนัวมากนะครับผมคุณจะเจอซอมบี้ตัวนู้นตัวนี้มาแบบถาโถมเลยนะครับและถ้าเป็นไปได้ถ้าเจอ King ซอมบี้จัดการให้เร็วที่สุดก็เป็นไปได้นะครับไม่งั้นมันจะ buff เกราะหนาให้กับซอมบี้นะครับกลายเป็นซอมบี้ Knight นะซึ่งมันจะอึดมากๆอึดกว่าหัวถังอีกนะครับโอเคมา ตอนนี้คือผมทำอะไรมากไม่ได้นะครับต้องรอแสงเดียวนะครับ เก็บมาเก็บมา ละวางเยอะๆนะครับวางเยอะๆเลยมา Jester มา freeze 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 โอเค ได้ครับได้อยู่ได้อยู่ คือ damage มันเยอะนะครับไอ้ Spore Shroom tier 3เนี่ยแต่ว่ามันช้ามากนะครับ นี่เคลียร์ไปเลย โอเค freeze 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 เร็ว freeze ไป เร็วเคลียร์มัน โอเคครับได้ Spore Shroom มาอีกตัวหนึ่ง รอเลยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ครบแล้ว โอเคครับแสงพอแล้วอันนี้นี่คุณเห็นตัวล่างๆปะนี่นะครับเป็นซอมบี้ล่องหนนะฮะคือพืชมันยังตีได้แต่ว่ามันจะเดินผ่านทุกอย่างไปเลยนะครับผมมาแล้ว Cold Snapdragon ตัวแรกนะครับสวยมาก อันนี้แล้วก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งของผมนะครับก็คือ ยิ่ง Spore Shroom เกิดใหม่เนี่ยตัวที่เกิดด้านหลังเนี่ย Attack Speed มันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมนะอันนี้คือ ทฤษฎีนะคือผมไม่รู้ว่ามันยังไงเหมือนกันนะครับไม่แน่ใจว่าตัวที่เกิดมาใหม่เนี่ยมันจะเป็น tier เดียวกันหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่า มันยิงเร็วกว่าตัวแรกสุดที่อยู่ฝั่งซ้ายสุดของเรานะครับผมก็ถ้าคนไหนมีข้อมูลก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะครับแบบเป็นข้อมูลให้กับคนอื่นนะครับผมนะ โอเคนี่มีตัวล่องหนอยู่ว่ะนี้ขุดออกแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยว โอเค วางนี้ ตี เร็ว freeze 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 เฮ้ยข้างหลังทันปะน่ะ ได้ป่าวะเอ้ย damage ถึงอยู่ไหมเนี่ย ตาย โอเคอันนี้ Jester ทับเลยครับ มึงอะ โดน โอเคครับบองช้อยหมัดรุ่นๆอย่างไงวะ หมัดรุ่นๆหมัดรุ่นๆ นะครับบองช้อยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจัดการ Jester นะครับ ยังไงวะ หมัดรุ่นหมัดรุ่นหมัดรุ่น โอเคแฟกหนึ่งแล้วครับ คือถ้าเราเล่นดีๆอ่ะคือมันรอดนะครับผมนะ โอเคมา นี่ถือว่าโอเคละนี่มีตัวล่องหนอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจเนี่ยช่วงแรกก็ใช้บองชอยตีได้นะครับแล้วก็ freeze เอาอะไรแบบนี้นะฮะ อย่างนั้นก็พอถูไถได้อยู่นะครับมายังไงวะหมัดรุ่นๆหมัดรุ่นนี่แหละ แล้วหลังจากนี้จะมี King Zombie แล้วก็มี Knight มาแล้วนะครับผมนะมันจะอึดมากๆนะคุณจะต้องระวังดีๆนะครับผม โอเคเฮ้ยอะไรมาแล้ว King Zombie มาแล้วครับ ถ้าเคลียร์มันได้ก่อนยิ่งดีนะครับ เหยียบเอ้าไปโดนตัวหลังก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ไปครับ หมัดรุ่นๆต่อย King นั่นแหละยังไงวะ คือแบบถ้าเกิดว่าเกาะหลุดเนี่ยมันจะกลายเป็น Knight เลยนะครับผมนะ King Zombie นี่คือโคตรน่ารำคาญนะครับ เอ้ยอย่านะเว้ย โอ้ เยอะมากครับตอนนี้ เดี๋ยวโอ้เปลี่ยนเป็น Knight แล้ว มา นี้ขุดออกแล้วก็วาง Cold Snapdragon ตรงนี้ไปจะได้ไม่โดนกินนะฮะ โอเค ไปอีกไปอีกเอาไปโดนตัวหลังอีกไม่เป็นไรฟีดก่อนครับได้อยู่ได้อยู่ หมัดรุ่นยังไงต่อยให้หน้ายู่เลย อย่าแป๊บ โอเคแสงมา ต้องเคลียร์ครับโอเคเคลียร์สวยงามมากแต่คือ King Zombie ปกติมันไม่ได้มาตัวเดียวนะครับมันมาหลายตัวเว้ย เราจะเคลียร์ลำบากอยู่นะโอเคนี้ ใหม่นิดนึงใหม่นิดนึงฟีด ไม่โดนกันทั่วไม่เป็นไรได้อยู่ครับเราใช้พืชอื่นพอยื้อได้อยู่ โอเคอันนี้วาง squash ไปเยียบ โอเคตัวบนเฟส2ครับ เนี่ยครับมันจะนัวมากๆครับคือนัวสุดๆเลยคุณจะต้องกันหลายอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดเอาพืชตีๆแบบพวก projectile มาคือจะเสียเปรียบหน่อยนะครับ เฮ้ย Jester ยังไงมันเป็นด่านที่นัวมากคือคุณจะต้องจัดการกับซอมบี้หลายประเภทมากๆนะครับผมนะโอเคข้างบนเคลียร์เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ้ยอย่าให้มันตี Cold Snapdragon ตายเลยค่ะนะครับเยียบ ตายโอเคสวยงามมากครับ King เกิด2ตัว โอเคโอ้มัน buff มัน buff โอ้เร็ว เคลียร์ โอ้มัน up ขั้น เร็ว ยังไงฟีดนี้ก่อน หมัดรุ่น โอ้เยอะเยอะเยอะเฮ้ยไหนแม่งมาเต็มเลยยังไงวะหมัดรุ่นก่อนนะ เหยียบมันเอาติดอะไรเนี่ย วางไม่ได้ โอ้เป็นด่านที่นัวมากครับ เยียบ ตาย เคลียร์ครับเคลียร์อย่างเดียว ถ้าเกิดมันไม่ตายอ่ะคือมันจะ buff ใหม่ได้เรื่อยๆนะมันนี้ต้องระวังสุดๆเลย โอเคครับแถวกลาง King ตายข้างล่างยังไม่ตายนะครับ ข้างมันหลบหลังกันทั่วโอ้โห มี Jester ด้วย เดมเดี๋ยว เอ้ยฟีดก่อน อันนี้เหยียบ การทั่วด้วยยิ่งดี โดนโอเคสวยครับอันนี้ขุดออกวาง Cold Snapdragon เป็นด่านที่นัวสุดๆบอกเลย ตาย โอ้ข้างบน freeze ก่อน โอ้ข้างบนแม่งมีตัวล่องหนด้วย ยังไงวะ โอ้ย เดี๋ยว รวมมือเราวิ่งไปหมดแล้ว ตีโอเคจังหวะนี้แหละเหยียบกากันทั่วตาย สวยครับ เอาเว้ยคิงสองตัวโอ้ยสองตัวเลยเหรอ เดี๋ยว ข้างบน หมัดรุ่นๆเร็ว ตีโอเคสวยครับไอสปอร์ชูมาอีกตัวหนึ่งโอเคแฟกสุดท้ายแล้วเหลือคิงตัวเดียว คิงมาเพิ่มโอ้โห มีดราก้อนอิมด้วยครับ ได้เอาเว้ย นัวสุดๆเรียบร้อยครับงานทั่วตัวหลังตาย โอเคคิงซอมบี้ เหลือคิงซอมบี้โอ้โหหลุมศพติดหลุมศพเย็บ โดนเยอะสวยครับ ยังไงวะหมัดรุ่นหมัดรุ่น โอ้เป็นด่านที่นัวสุดๆเลยฮะแต่ว่ามันนะผมชอบมากเลย โอเคเร็วเร็วไอ้เบิร์ดเลทัสมาฟีดอันนี้ฟีดเอาติดอะไรวะเนี่ยฟีดเร็ว โอ้ยไม่เป็นไรครับตี เคลียร์ต้องรีบเคลียร์คิงซอมบี้นะ โอ้ไม่กอดอัดเลยเพื่อนอัด damage เข้าไป โอ้เรียกได้ว่าซันชุม tier 2นี่คือดีมากนะฮะให้แสงดีเลย ถือว่าโอเคเลยนะครับเสียดายนะที่เห็ดอ่ะเห็ดไอซันชูมกับพับชูมเนี่ยใช้ได้แค่ด่านกลางคืนเท่านั้นนะครับผมนะ เอาเว้ย มายังไงอย่าเพิ่งเสก เฮ้ยตัวธรรมดายังเหลือว่ะโอ้โหยังเหลืออยู่เดี๋ยวนะมันใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียวฟีด เรียบร้อยใกล้ตายแล้วครับถ้าตัวปกติตายนี่คือคิงก็ไม่มีประโยชน์แล้วเยี่ยมเร็ว เรียบร้อยครับชนะแล้ว วู้ คิงไม่มีทางเดินมาอยู่แล้วครับชนะเรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยครับผม multitasker โอ้โห secret level 6อันนี้สนุกนะผมโคตรชอบเลย และเราก็จะได้ Sweet Potato ไปเป็นรางวัลนั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าพวกคุณจะไม่เสียใจเลยที่ได้ปลด Sweet Potato ผมขอบอกเลยนะครับอย่าลืมหา skin น่ารักให้น้องด้วยล่ะไปละ